นอกจากบ้านรอยแล้วก็มีบ้านเพื่อนของหนุ่ยคนหนึ่ง
สวัสดีครับ ผมชื่อตันว่าบ้านผมมีต้นยางบ้านผมมีต้นปาล์มและก็มีต้นตำมังไป กับต้น
และสิ่งที่เด็กๆกำลังตามหาอยู่นั้น นั่นก็คือ ต้นทำมัง พืชที่หาได้ง่าย ในเขตอำเภอชะอวด จังหวัดนครศรีธรรมราช
ยายตันว่าได้มากกว่าเพื่อนนะ ไม่ใช่ก็ไอ้ก็ว่ายาย ตันว่า
ทำมังเป็นต้นไม้ที่มีกลิ่นแมงดา มีถิ่นกำเนิดและกระจายพันธุ์อยู่ในภาคใต้ เติบโตได้ดีในป่าดิบชื้นที่สมบูรณ์ เป็นไม้ยืนต้นขนาดกลาง สูง 3-4 เมตร มีแผ่นใบบางเป็นมัน ลักษณะใบคล้ายใบขนุน บนใบมีต่อมน้ำมันและมีกลิ่นฉุน ซึ่งใบแก่จะฉุนและเผ็ดมากกว่าใบอ่อน และด้วยกลิ่นที่คล้ายแมงดา ทำให้ชาวบ้านนิยมเอามาทำเป็นน้ำพริกแทนการใช้แมงดานั่นเอง
เดี๋ยวไปตำน้ำจุบตังมันวะ
ไม่กลัวผีหนู ไปละ
ไป ทำไม
นะนี่
อ๋อเริ่มมา
ใบทำมั่งคือ พืชเตอยู่ในป่าค่ะ คือกลิ่นมันจะเหมือนแมงดาเลยค่ะ อันนี้เราทำน้ำจุบนี่เอาจะคือกลิ่นแมงดาค่ะ โดยที่เราไม่ต้องไปจับแมงดาในที่อยู่ในตรงหน้าค่ะ มันดีว่าเราไม่ต้องไปทำเอาจับแมงดา โดยที่ว่ามันบางทีมันวางไข่ใช่ไหมคือมันต้องไปดูแลไข่มันที่มันกระจายกระยายปั้นไปหมากถึงเราก็เอาใบเนี้ยมาเต้นแมงดา โดยที่ไม่ต้องไปจับแมงดานะ ให้มันไปทุ่นปั้นมันเลยให้มันอยู่ในตรงหน้าเรื่องของมันใช่ไหมน้อง แล้วก็ ตัวนั้น ปลอกลิ้นมันก็เหมือนกันเลยกับแมงดา
เป็นสมุนไพรกัน
มันเป็นสมุนไพรน้องดีว่า
ช่วยให้การนอนหลับ
และขั้นตอนการทำน้ำพริกใบทำมังก็คือต้องนำใบทำมังมาตำให้ละเอียด หลังจากนั้นจึงนำไปคั่วในกระทะให้สุก ขั้นตอนต่อไปคือการนำปลาทูมาคั่วให้สุกเช่นกัน แล้วก็นำมาคั่วผสมกับใบทำมังอีกครั้ง จากนั้นก็นำกลับมาปรุงรสด้วยพริกและกะปิ นำมาคั่วให้สุกอีกครั้ง เท่านี้ก็จะได้น้ำพริกทำมังแสนอร่อยแล้วล่ะครับ แหม น่ากินเชียวละ และนอกจากน้ำพริกใบทำมังแล้ว คนที่นี่ก็จะเน้นการทำอาหารที่ได้จากพืชผลในละแวกบ้าน อย่างเช่น ใบเหลียงผัดไข่ ยำปลีกล้วย ฟักทองเชื่อม และที่สำคัญที่นี่ก็จะมีของทานเล่นที่เป็นเอกลักษณ์ นั่นก็คือกล้วยฉาบ ซึ่งกล้วยฉาบของที่นี่ก็เลือกที่จะใช้เป็นกล้วยไข่ หรือบางทีก็จะใช้เป็นกล้วยหิน ด้วยคุณสมบัติของกล้วยไข่ที่ให้รสชาติหวานหอมและขนาดพอดีคำ ทำให้กล้วยไข่ฉาบของที่นี่กลายเป็นสินค้าโอท็อปประจำจังหวัดที่สร้างรายได้และเอกลักษณ์ให้กับคนที่นี่ และนี่ก็คือ ศูนย์การเรียนรู้บ้านหลังอ้ายหมี ที่ซึ่งเปรียบเสมือนบ้านหลังที่สองของเด็กๆที่นี่ เป็นศูนย์การเรียนรู้ในโครงการของสมเด็จพระเทพ ซึ่งทรงมีพระราชหฤทัยมุ่งมั่นที่จะช่วยเหลือเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารเพื่อให้เด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารมีโภชนาการดี สุขภาพแข็งแรง มีความรู้และทักษะทั้งทางวิชาการและการอาชีพ โดยได้สร้างเป็นอาคารเรียนชั่วคราวให้กับนักเรียน และทำการเรียนการสอนโดยคุณครูจากตำรวจตระเวนชายแดน ซึ่งในปัจจุบันมีนักเรียนประมาณ 60 คน และนอกจากจะเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับเด็กๆแล้ว ที่นี่ยังเป็นเหมือนศูนย์กลางของชุมชนบ้านหลังอ้ายหมี ที่เป็นที่รวมตัวของคนในชุมชน ไว้เพื่อทำกิจกรรมต่างๆอีกด้วย
ศูนย์การเรียนบ้านหลังอ้ายหมีนะครับก็เป็นศูนย์การเรียนที่สร้างขึ้นมาชั่วคราวนะครับ เนื่องมาจากเด็กในบ้านหลังอ้ายหมีกลุ่มบ้านหลังอ้ายหมีนะครับ ก็มีความลำบาก ในเรื่องของการเรียน เรื่องของความเป็นอยู่นะครับซึ่งเป็นถิ่นที่ทุรกันดารปัจจุบันนะครับก็ได้เปิดเรียนการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลมาจนถึงชั้นป.3 ขณะนี้นะครับ
ปัญหาโดยรวมของโรงเรียนที่นี่ก็คือ 1 เรื่องอาคารเรียนสถานที่ เนื่องจากโรงเรียนของเราเนี่ย ยังไม่มีที่ดินเป็นของตัวเอง ยังใช้อาคารเรียนเป็นหอประชุมของหมู่บ้าน และสถานที่ที่เรานั่งห้องเรียนตรงนี้เป็นห้องเรียนชั่วคราว ซึ่งยืมมาจาก ของชาวบ้านเพื่อใช้สร้างอาคารเรียนชั่วคราว
ด้วยเพราะที่ตั้งของโรงเรียนที่อยู่ใกล้ทางน้ำทำให้เมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2558 ที่ผ่านมา ก็ได้เกิดเหตุการณ์น้ำท่วม เนื่องจากมีน้ำป่าไหลทะลักชุมชนบ้านหลังอ้ายหมี โดยพื้นที่ที่ได้รับความเสียหายมากที่สุดก็คือ จุดของศูนย์การเรียนรู้ ซึ่งมีที่ตั้งอยู่ในบริเวณที่น้ำป่าไหลผ่านเหตุการณ์ในครั้งนั้นได้สร้างความเสียหายให้แก่อาคารเรียนชั่วคราว รวมไปถึงอุปกรณ์การเรียนต่างๆ
ตอนที่น้ำท่วมนะครับก็เกิดขึ้นประมาณในช่วงเช้า น้ำป่าซึ่งไหลเร็วมากนะครับก็ไหลมาจาก เส้นน้ำสายน้ำเล็กๆก็จะมารวมกันณจุดนี้นะครับเส้นน้ำเส้นนี้พอรวมกันปั๊บน้ำเนี่ยจะไหลเร็วมาก จนทำให้อาคารเรียนนะครับห้องเรียนในบริเวณนี้จมน้ำหมดเลยนะครับแต่โชคดีที่ว่าเราครูและผู้ปกครองสามารถเคลื่อนย้ายนักเรียนได้ไปอีกฝั่งหนึ่งได้อย่างรวดเร็วนะครับข้าวของเสียหายก็เป็นพวกสื่ออุปกรณ์นักเรียน ที่เสียหายก็เป็นพวกหนังสืออุปกรณ์เครื่องเขียนลอยไปกับน้ำครับ เนื่องจากตรงนี้ เป็นที่ต่ำนะครับติดน้ำนะมันอันตรายต่อนักเรียนเพราะว่าในช่วงฤดูฝนน้ำจะแรงถ้าเราได้อาคารเรียนที่ดีที่สูงอยู่ที่สูงและเป็นอาคารเรียนที่เหมาะสำหรับการเรียนเอื้อต่อการเรียนรู้นะครับก็จะเป็นโชคดีกับนักเรียนเพราะว่าหนึ่งนักเรียนการเรียนการสอนตามกิจกรรมในโรงเรียนในแต่ละห้องเนี่ยนักเรียนจะมีสมาธิและเกิดการเรียนรู้ ซึ่งต่างกับอาคารเรียนปัจจุบันชั่วคราวแบบนี้เพราะห้องเรียนติดกันหนึ่งเสียง ของนักเรียนย่อมไปรบกวนเสียงห้องข้างๆแต่ถ้าเรามีอาคารเรียนถาวรนะครับ เสียงก็จะเงียบบรรยากาศก็น่าจะเรียนนักเรียนก็เกิดการเรียนรู้และมี ส่งผลสัมฤทธิ์ ที่ดีต่อโรงเรียนด้วยครับ
และความสุขกำลังจะถูกเติมเต็มให้กับที่นี่ บ้านหลังอ้ายหมี